สิบเอ็ด นะคะ มิถุนายนนะคะ หรือท่านที่มีดาวจันทร์อยู่ในราศีเมถุนด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนนะ มีดาวเสาร์เล็งลัคนาของคุณนะคะ ตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด มาเลยนะคะ เอ่อ ก็สองปีผ่านมานะคะ แล้วก็จะยังอยู่ต่อไปนะคะ จนถึงปลายปีนี้นะคะ เดือนธันวาคมนะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรักนะเป็นอย่างไรนะคะ คือเป็นช่วงเวลานะที่ในเรื่องของความรักเนี่ยนะ เป็นการแก้ไขปัญหาในเรื่องของความรัก นะ เป็นช่วงเวลาที่คนที่คุณรักนะเข้ามานะคะ เป็นการเปิดเผยนะความต้องการที่แท้จริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ลึกๆในจิตใจของคุณเนี่ยนะ คุณต้องการคนรักแบบไหน นะ เป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบ เป็นบททดสอบชีวิตในเรื่องของความรัก คุณอาจจะได้รับการกดดันจากคนรักนะคะ หรือว่าจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างเข้ามานะ เข้ามามีผลกระทบกับคุณนะคะ อาจจะเป็นอุปสรรคนะในเรื่องของความรัก หรือว่านะคะ อาจจะมีปัญหากับความรักนะคะ ที่คุณมีอยู่นะ เป็นการทดสอบนะ เป็นการเรียนรู้คุณต้องการอะไรนะ ถ้าเกิดว่าความรักที่มั่นคงนะคะ ก็จะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้นะ ถ้าเกิดความรักที่สร้างมาจากพื้นฐานที่มั่นคง ผ่านเหตุการณ์นี้ไปแล้วคุณจะรักกันมากกว่าเดิมนะ แต่ถ้าเกิดความรักที่ไม่ใช่นะคะ มันถึงเวลานะคะที่มันจะต้องพังทลายนะ ไปหมดในช่วงเวลาสองปีนี้นะ จนถึงปี ปีหน้า เอ่อ ปีนี้อีกปีหนึ่งนะคะ ปีสอง สองห้าหกศูนย์นะ อีกปีหนึ่ง นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ บางท่าน นะคะ อาจจะตัดสินใจนะ ที่จะอยู่คนเดียวนะคะ เหมือนกับว่า เออ ฉันยอมเป็นโสดดีกว่านะ ที่จะได้เจอคนที่เขาเรียกว่าไม่ดี ก็อาจจะเลือกมากนิดนึง หรือคนที่เข้ามานะคะ อาจจะเข้ามาเขาเรียกว่า เหมือนเข้ามาทดสอบคุณนะ เข้ามาเหมือนกับสร้าง สร้างอะไรบางอย่างภาระ หรือว่าเข้ามาในลักษณะที่มันแบบค่อนข้างหนักอะนะ ไม่ใช่เป็นความรักที่แบบ easy ง่ายๆนะ เป็น เป็นเขาเรียกว่าความรักที่จะต้องเยอะ มีภาระ มีปัญหา มีอะไรต่างๆ เขาเรียกว่ามันเป็นบททดสอบชีวิตของคุณ นะคะ แต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ เข้ามาอยู่ในเรือนความรักของคุณตั้งแต่กันยายนปี สองห้าห้าเก้า แล้วนะคะ แล้วก็จะอยู่ไปจนถึงตุลาคมปี สองห้าหกศูนย์ เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักเนี่ยไม่ต้องบอกนะคะว่าคุณจะขาดแคลนนะ คุณจะมีคนเข้ามาได้เสมอละค่ะนะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักได้เสมอ นะ มีคนที่ดีๆเข้ามานะคะ ให้คุณเลือกนะคะ แต่อย่างที่บอกมันเป็นช่วงแห่งการทดสอบนะ เขาเรียกว่า soul searching นะคะ เขาเรียกว่าการค้นพบจิตวิญญาณของคุณว่าจริงๆแล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สำหรับชาวราศีเมถุน คุณต้องการอะไรกันแน่ นะ ช่วงเวลาดาวศุกร์เดินถอยหลังเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือเดือนมีนาคมนะ ตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบห้าเมษายน นะ ทีนี้จะไปเดินถอยหลังในเดือนที่สิบเอ็ดของคุณ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสสูงนะคะ ที่คนรักเก่าจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีก คนที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันก็อาจจะมี มีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่ว่าอย่าตัดสินใจอะไรนะคะ ใหญ่ๆในเรื่องของความรักนะนะคะ ก่อนวันที่ตั้งแต่ช่วง สี่ มีนาถึง สิบห้า เมษายนนะคะ ให้รอหลังจากหลังวันที่ สิบห้า เมษายนไปแล้วนะคะ ทีนี้ช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะก็จะเป็นประมาณเมษายนนะวันที่ สิบถึงสิบเอ็ดนะเป็นจังหวะที่เขาเรียกว่ามีฟูลมูนนะคะในเรื่องของความรักนะเขาให้โอกาสของคุณนะคะที่จะเลือกเลือกให้ดีนะคะฟังเสียงหัวใจของคุณนะ ก้าวออกมาจากความรักที่ไม่ดีนะคุณจะได้เห็นพบแสงสว่างในความมืดในเรื่องของความรักนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของความรักนะจังหวะที่ดีของคุณก็คือ ช่วงเมษายนนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยชาวราศีเมถุนก็จะมีรักเข้ามาตั้งแต่กันยายนแล้วล่ะค่ะนะคะปีนี้นะคะแล้วก็จะยังมีต่อไปนะจนถึงตุลาคมนะคะปีสองห้าหกศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นนะ ดาวเสาร์ก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะคะหมายถึงว่า คุณจะได้รู้ละค่ะว่าใครที่ใช่นะใครที่ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่ก็จะแพ้ภัยตัวเองเราไปหมดนะคะแต่ถ้าคนที่ใช่นะก็จะอยู่นะคะ เอาละค่ะอันนี้เป็นดวงในเรื่องของความรักเรื่องราวในเรื่องของความรักของคุณนะคะประจำปีสองห้าหกศูนย์จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เก้าถ้วย The Temperance หนึ่งถ้วย The Justice สิบเหรียญโอ้ The Knight of Swords สองคทา สี่คทา สิบถ้วยโอ้โหชาวราศีเมถุนค่ะ The Moon เอาล่ะค่ะอันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนสำหรับท่านที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะคะหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะคะหรือท่านที่มีเขาเรียกว่าดาวจันทร์อยู่ในราศีเมถุนด้วยนะคะ อันนี้เป็นไพ่ Oracle ในเรื่องของความรักนะคะหยิบเอาไว้แล้วนะคะ ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ Give Your Relationships a Chance นะหมายถึงว่าการให้โอกาสในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งนะอย่างที่บอกนะคะว่าดาวเสาร์เข้ามาเนี่ยเป็นบททดสอบในเรื่องของความรักนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้เป็นพิเศษแสดงว่าคุณเขาเรียกว่าเอ่อเป็นคู่ของคุณนะคะคุณอาจจะให้โอกาสเขาถ้าเกิดมีปัญหาอะไรกันนะกลับมาปรับความเข้าใจกันมีโอกาสสูงนะคะที่ในช่วงจังหวะเวลาที่ดาวศุกร์เดินถอยหลังนะคุณอาจจะได้กลับมาปรับความเข้าใจด้วยกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ คุณได้ไพ่ heart to heart conversations เขาก็บอกว่าถ้ามีอะไรนะให้เปิดใจคุยกันค่ะการเก็บไว้ไม่เกิดประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะช่วงดาวเสาร์ที่มาเล็งลัคนาของคุณก็เป็นช่วงเวลาแห่งการตรึกตรองไตร่ตรองนะคะวิเคราะห์นะคะรักอย่างชาญฉลาดนะคุณต้องการ structure นะคุณต้องการความรักที่เป็นรูปแบบคุณไม่ต้องการรักเป็นเป็นวันไปวันๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะในเรื่องของความรักคุณจะ serious มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรให้เปิดใจคุยกันนะคะแล้วก็ให้โอกาสความรักของคุณนะคุณได้ไพ่ engagement หมายถึงว่าการเริ่มต้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะที่จะพัฒนาต่อไปนะคะ engagement ก็คือหมายถึงการมั่นหมาย นะสมมุติว่าคบกันธรรมดานะคะคุณอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะบอกรักใครสักคนหนึ่งนะเปิดเผยความรู้สึกของคุณให้เขาได้รับรู้แล้วพัฒนาความรักของคุณสร้างความรักของคุณนะจากพื้นฐานความเป็นมิตรนะสู่เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนะคะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดี ทีนี้ไพ่ใบแรกเนี่ยคุณได้ The Moon The Moon มันเหมือนกับว่า มันเป็นความขุ่นข้องหมองใจอะไรสักอย่างหมายถึงความไม่ความไม่รู้นะหรือว่ามันมีอะไรคาใจคุณหมายถึงว่าคุณอาจจะสงสัยในความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่ หรือคุณอาจจะสงสัยในความรักความสัมพันธ์ที่กำลังคบอยู่กับคนที่กำลังคุณกำลังคบอยู่ว่า เขาจริงจังกับคุณจริงหรือเปล่าตกลงเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้คุณมีสิทธิ์ที่จะคิดนะดาวเสาร์เข้ามาเล็งคุณเนี่ยทำให้คุณคิดได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นแบบเป็นแผนมากขึ้นคุณต้องการความซีเรียสนะ คุณไม่ต้องการคบเล่นไปวันๆแล้วแต่ว่าคุณยังสงสัยอยู่นะสำหรับบางท่านคุณยังมีความ ไม่แน่ใจนะคะในเกิดที่ที่ในเรื่องของความรักนะไม่แปลกหรอกค่ะนะคะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยนะทำมุมไม่ดีกับดาวเนปจูนนะหมายถึงว่าคุณไม่สามารถแยกแยะออกในโลกแห่งเขาเรียกว่าโลกแห่งจินตนาการกับโลกแห่งความจริงได้นะคะในบางครั้งโดยเฉพาะในเรื่องของความรักคนบางคนแสดงออกมาทำให้คุณเข้าใจผิดนะบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะคะแต่ว่าคุณคิดว่าเขาเอ่อ เขาเข้ามาชอบคุณหรือเปล่าหรือบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรคุณคิดว่าเขาอาจจะปันใจไปหาคนอื่นหรือเปล่าหมายถึงความไม่ไม่ไม่เข้าใจความไม่แน่ใจนะคะในเรื่องของความรักของคุณนะมันเกิดขึ้นได้ค่ะนะคะแต่ว่า ในเรื่องของความรักเนี่ยภาพโดยรวมเนี่ยสวยงามเลิศหรูมากๆนะคะตรงกลางคุณได้ไพ่สิบ Pentacles ในเรื่องของความรักหมายถึงว่าความสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะโอ้โหสิบสองใบนะคะ ราศีเมถุน นะคะหมายถึงว่าความรักที่เขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบ perfect ทุกอย่างคนที่เข้ามาในชีวิตคุณมีโอกาสสูงมากๆที่คุณจะได้เจอคนที่ใช่นะสำหรับคุณอย่างมากนะหนึ่งถ้วยหมายถึงการเริ่มต้นในเรื่องของความรักนะคะดาวพฤหัสนะเข้ามาอยู่ในเรือนความรักของคุณให้โอกาสนะคะที่ให้คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ถ้าเกิดคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักไปในทิศทางที่ดีนะคะหมายถึงว่า คุณอาจจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะแล้วก็จบลงด้วยเขาเรียกว่าความเขาเรียกว่าความสมหวังแต่ขอให้คุณเปิดนะเปิดใจในเรื่องของความรักนะคะคิดบวกมองไปข้างหน้ามองอนาคตนะมองอนาคตที่เขาเรียกว่าในเรื่องของความรักของคุณแต่ว่าด้วยดาวเสาร์นะคะนะเข้ามาเล็งคุณคุณคุณมองอนาคตอยู่แล้วนะคะคุณไม่ต้องการที่จะรักเล่นๆนะคะคุณอาจจะมีการแต่งงานคุณอาจจะมีการจดทะเบียนสมรสคุณอาจจะมีการเริ่มต้นเนี่ยนะที่จะสร้างครอบครัวนะคะมีการแต่งงานนะคะหมายถึงว่า legitimate เลยนะคะหมายถึงมีการจดทะเบียนสมรสแต่งงานนะอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาแต่ว่าอย่าอย่าอย่าทำอะไรในช่วงเดือนมีนาคมจนถึงเดือนเมษายนนะช่วงดาวศุกร์เดินถอยหลังถ้าคุณเริ่มต้นความรักตอนนั้นนะมันจะมันจะไม่ค่อยดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะแต่ว่าในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะคะโอ้โหดีมากๆจริงๆเก้าถ้วยอีกสมหวังนะทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะคุณอาจจะเขาเรียกว่าได้เดินทางท่องเที่ยวนะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่เขาเรียกว่าพัฒนาอย่างคนที่เขาเรียกว่าเป็นคู่มั่นหรือว่าเป็นแฟนกันอยู่อาจจะตกลงปรงใจที่จะเขาเรียกว่าพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอาจจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันหรืออาจจะเขาเรียกว่าจบลงด้วยการแต่งงานหรือคุณอาจจะไปซื้อบ้านซื้อเรือนหอด้วยกันอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเกี่ยวข้องกับเอกสารแล้วมันเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าสีคาถาหมายถึงอาจจะแต่งงานจดทะเบียนหรือว่าซื้อเรือนหอหรือว่าเริ่มสร้างบ้านเริ่มสร้างครอบครัวนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักที่ดีมากนะ The Knight of Swords นะอันนี้อาจจะเป็นคนในลักษณะธาตุลมนะที่จะเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะคะก็เป็นจะสัญลักษณ์เดียวกับคุณนั่นแหละค่ะนะอาจจะเป็นคนในราศีตุลคนที่อยู่ในราศีกุมนะคะแล้วก็คนที่อยู่ในราศีเมถุนนะคะเป็นเขาเรียกว่าธาตุเดียวกับคุณนะคะธาตุลมนะผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีบุคลิกที่ว่องไวอาจจะเป็นผู้ชายหรือจะเป็นผู้หญิงเป็นคนที่ฉลาดแต่ว่าเป็นคนที่พูดตรงค่อนข้างที่จะพูดตรงไม่ค่อยที่จะเขาเรียกว่าอ้อมค้อมนะจะเข้ามานะคะในชีวิตของคุณนะถ้าเกิดว่าคุณพบรักกับต่างชาติคุณมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะหรือว่าคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยเนื่องจากความรักนะคะหรือว่าอาจจะไปอยู่กับแฟนหรือว่าแฟนอาจจะย้ายมาอยู่กับคุณหรืออะไรแบบนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยนะคะในเรื่องของความรักนะ นะแล้วก็คนที่เขาเรียกว่าถ้าเกิดคุณต้องการที่จะมีบุตรคุณมีโอกาสสูงนะที่คุณจะได้พบรักแล้วก็แต่งงานแล้วก็มีบุตรนะทีนี้ คนที่พลัดพรากจากครอบครัวพลัดพรากจากคนรักมีโอกาสที่คุณจะได้กลับมาพบรักกันอีก นะคนที่สร้างความรักของคุณมาเป็นระยะเวลาหนึ่งมีโอกาสสูงนะที่คุณจะได้เขาเรียกว่า สมหวังแต่งงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีมากๆนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนถ้าเกิดคุณมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนะก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะดาวศุกร์เดินถอยหลังในในเขาเรียกว่า ในเรือนที่ดีด้วยนะคะคือเรือนที่สิบเอ็ดนะในช่วงเวลาก็คือมีนาถึงเมษานะได้อาจจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกมีโอกาสที่จะได้ give your relationship a chance ให้โอกาสความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าอย่าตัดสินใจอะไรที่จะแต่งงานหรือว่ามั่นหมายในช่วงตอนนั้นนะเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ไม่ดีนะคะรอให้ดาวศุกร์เดินหน้าก่อนนะก็จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีมากๆอีกครั้งหนึ่งของคุณ ดาวพฤหัสเข้ามาทำมุมที่ดีเพราะฉะนั้นโอกาสในเรื่องของความรักของคุณมีเยอะมากๆนะคะเยอะมากที่สุดนะแล้วก็แต่ว่าเสาร์เนี่ยนะเขาก็จะมาสอนคุณละค่ะนะคะถ้าไม่ใช่นะคะทำใจเถอะค่ะถ้าไม่ใช่ก็จะไปหมดแต่ถ้าใช่จะอยู่อยู่แล้วก็จะมีความมั่นคงเมื่อคุณผ่านเหตุการณ์ที่ไม่ดีหมายถึงว่าคุณได้เรียนรู้ นะซึ่งกันและกันในในช่วงที่เขาเรียกว่าลึกที่สุดนะหมายถึงว่าบางครั้งเราได้ทะเลาะกันเนี่ยเราได้ปลดปล่อยพลังงานอะไรบางอย่างออกมาคุณได้เรียนรู้ความเป็นตัวตนของซึ่งกันและกันนะเพราะเวลาโมโหคนเราจะเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะเก็บคุณจะได้รู้ว่าเขาเป็นยังไงคุณเป็นยังไงแต่แล้วนะคะถ้าเกิดคุณผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้คุณสามารถรับความเป็นตัวตนของซึ่งกันและกันได้ นะหมายถึงว่าคุณจะมีเขาเรียกว่ารักกันได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะคุณได้เข้าถึงส่วนที่ลึกที่สุดไม่ใช่ว่านะตอนรักกันแรกๆก็จะดีใส่เอาแต่ใส่หน้ากากเอาความดีใส่กันนะแต่พอผ่านช่วงหนึ่งไปแล้วไม่สามารถที่จะผ่านนะคะ อุปสรรคปัญหาด้วยกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการมีปากเสียงด้วยนะคะเขาเรียกว่าระวังคำพูดนิดนึงนะคะแต่ว่าคุณจะผ่านทุกอย่างไปได้ค่ะนะคะเพราะว่าในเรื่องของความรักคุณเนี่ยนะจนถึงตุลาคมคุณมีโอกาสสูงมากๆนะตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วจนถึงตุลาคมปีนี้นะคะปีสองห้าหกศูนย์นี้นะที่คุณจะได้พบรัก ที่ดีรักแท้นะสมหวังนะก็อย่าให้ดาวเสาร์นะคะมาเป็นอุปสรรคในความรักของคุณใช้ดาวเสาร์ให้เกิดประโยชน์นะ รักอย่างชาญฉลาดนะคะแล้วก็เลือกนะอย่างมีสตินะคะแล้วก็จักรวาลนะจะเข้ามานะคะใครที่ไม่ใช่นะพังทลายหมดนะคะแต่ถ้าเกิดคนที่ใช่นะก็จะอยู่กับคุณก็ขอให้ชาวราศีเมถุนมีความสุขสมหวังในความรักนะคะ ยังไม่ได้หยิบไพ่สรุปเลยอะตายแล้วเวลาหมดนะคะขอโทษที คุณได้ไพ่ The Hierophant นะอันนี้เป็นไพ่พระ ไพ่พระก็หมายถึงว่าเป็นความรักที่เขาเรียกว่าจะมีความมั่นคงนะความรักที่เกิดขึ้นเป็นความรักที่จะมีความมั่นคงอยู่กับคุณไปในระยะเวลาอันยาวนานนะด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ด้วยนะได้ไพ่ใบเดิมนะคะ The uh, The Temperance หมายถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แน่นอนอาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่นะคะในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักทำให้คุณอาจจะต้องย้ายไปอยู่กับแฟนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นะอันนี้เป็น The Hanged Man ก็อย่างที่บอกคนโสดบางคนอาจจะเลือกที่อยู่คนเดียว